สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขึ้นสายธนูทรง Turkish bow นะครับ ไหนๆก็ขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาสายออกให้ดูนะครับผม โดยปกติแล้ว เราก็จะทำย้อนสเต็ปวิธีการขึ้นสายนะครับ แต่วิธีการเอาสายออกง่ายๆเนี่ย <laughs> ผมมักจะแค่เอาเข่านะครับ ดันตรงกลาง แล้วมือสองข้าง ดึงคันขึ้นมาแล้วก็เอาสายออก ค่อยๆนะครับ สายออกมา คันพวกนี้สามารถถอดออกได้นะครับ เวลาขึ้นสายต้องระวังนิดนึงนะครับ มันมีสะพานสายอยู่ ลักษณะธนูพวกนี้ บนสายจะมียางรองข้อนิ้วนะครับ 1 ข้อด้านบน 2 ข้อด้านล่าง ก็ด้านบนคือฝั่งที่มีที่รองลูกธนูนะครับ ผมมักจะเกี่ยวฝั่งบนนะครับ แล้วก็คือเกี่ยวสายไว้ฝั่งบนเกี่ยวสาย ใส่สายไว้ฝั่งบนของคัน นี่คือฝั่งบนนะครับ แล้วผมก็จะคว่ำลง แล้วสายก็จะคล้องอยู่ในตัวคันอย่างนี้ เสร็จแล้ว ผมจะก้าวขาเข้าไปข้างในคันนะครับ ก้าวไประหว่างสายกับคันนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็ให้ด้ามจับด้วยครับ มันตรงกันกับหน้าขาเราเหมือนเวลาที่เราจับคันแล้วก็พยายามง้างคันนะครับ เป็นเกณฑ์เป็นหลักเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้ก้าวขาขวาออกมา ก้าวขาขวาเข้ามา แล้วก็ดันแขนนะครับ ก้าวออกมา แล้วก็ดันแขน ก้าว ดัน เห็นไหมครับสายทีนี้พอเราเข้าใจอย่างนั้นแล้ว เช็คนะครับว่าด้ามอยู่ที่ตรงกลางจุดงอพอดีอย่าให้มันต่ำไป อย่าให้มันสูงไปนะครับ ให้อยู่ตรงกลางตรงด้ามจับพอดีหลังขา งอคันทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับผมงอเข้ามาพร้อมกัน อย่าให้สายรูดกับคันนะครับ ค่อยๆจับมันขึ้นมา ตามที่เรางอคัน เอาห่วงมาคล้อง วางบนสาย วางบนสะพานสายเช็คสะพานสายข้างล่าง เช็คสะพานสายข้างบน ทีนี้ขึ้นสายเสร็จ และง้างจะสูงมากนะครับ เราต้องนวดสายลงไปอีก ที่ที่ผมทำก็คือผมจะดันส่วนข้อต่อให้มันแน่นกันนะครับ ปุ๊บ แล้วก็จับปลายคัน วางบนลำตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดออกเบาๆสายมันจะลงมาต่ำพอสมควร แล้วก็งะสักทีสองทีนะครับ มันควรจะขึ้นมาอยู่ในระยะที่ผมตั้งไว้ ประมาณ 6.5 นิ้วถึง 7 นิ้ว อีกรอบหนึ่งนะครับผม